ในเรื่องของยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับเจ้าหน้าที่ก็มีการสนธิกำลังบุกจับนักค้ายาเสพติดในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับได้ของกลางยาบาไอและอุปกรณ์เสพและเงินสดพร้อมผู้ต้องหา2รายครับ เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่5รวมกับฝ่ายปกครองอำเภอสะเดาครับสนธิกำลังบุกตรวจค้นบ้านเลขที่30ตำบลประดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาหลังได้รับแจ้งว่ามีการมัวซุ่มและจำหน่ายยาเสพติดจึงมีการวางแผนล่อซื้อจับกุมผู้ต้องหาได้2รายครับก็คือนายภูวนาถแม่หรือว่าตะอายุ39ปีและนายประเสริฐแสงวงประสงค์หรือว่าเสิร์ชนะครับอายุ44ปีซึ่งทาง2คนกับมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ตำบลปะดังเบซาอำเภอสะเดาของกลางก็ประกอบด้วยยาบ้าจำนวน100เม็ดไอ้น้ำหนัก 1.02 กรัมเงินสด940 บาทและอุปกรณ์การเสพจำนวน5จุดครับ
นอกจากนี้ครับก็ยังตรวจพบสารเสพติดในปัสสาวะของผู้ต้องหาทั้งสองคน จึงต้องส่งตัวพร้อมของกลางนะครับส่งพนักงานสอบสวนสภ.ปะดังเบซาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ช่วงนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังบุกในเรื่องของยาเสพติดเป็นสำคัญนะครับก็บอกว่าต้องเขาเรียกอะไรนะเป็นวาระเลยเป็นวาระของชาติต้องบุกจับให้กวาดให้เกลี้ยงเลยนะครับ
นี่แหละครับ ครับ ครับ